อันนี้แอบยิ้มแอบแบบไคลแม็กตกใจเหมือนกันใช่ไหมพี่ไก่อันนี้จากความ
อ่า
รู้สึกจากพี่ไก่จริงๆเลย
มันพิเศษก็คือมีอยู่แปลงหนึ่งที่ว่าชอบ
หนูชื่อน้องเจนมากับน็อตแล้วก็มากับโด่งค่ะ ลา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  มา เอาไปละโอเคหนูโอ๊ยสติไปหมดละเนี่ยหนูมีแขกพิเศษแบบสุด special เลยจริงๆที่ใช้ผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราก็คือชื่อว่าตัวมิซากิของเรา ท่านคนนี้นะคะก็คือเขาใช้จริงแล้วก็มีผู้ติดตามที่น่าเชื่อถือมากก็คือคนดูแบบเป็นแสนเลยพี่ไก่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ไก่เดี๋ยวแนะนำชื่อก่อน
ได้ครับ สวัสดีครับผมไก่ คนทำนาครับ
อืมเป็นคนทำนาทำจริงๆเลย
อืมทำจริงๆโอเค
นี่หนูถามหน่อยพี่ในสภาพอากาศตอนนี้พี่พบปัญหาอะไรบ้าง
ก็พอเวลาสมมติว่าถ้าเราว่านนะ
อืม
พอเราว่านไปปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
เกิดมีฝนตกเนี่ย ทีเนี้ย
อืม
นาบางพื้นที่อ่ะมันเป็นที่แอ่งที่ลุ่มที่ดอน
ค่ะ
ทีเนี้ย
อ๋อ
พืชหน่อข้าวอ่ะ มันก็จะ แบบ เสีย
อ่า
อ่า
เหมือนน้ำมันท่วมข้าวแล้วก็ข้าวก็ไม่งอกเท่าไหร่ใช่ไหมพี่อืม
คืออ่า ใช่นั่นแหละคือปัญหา
อืมแล้วยิ่งอากาศอย่างเงี้ยฝนตกอย่างเงี้ยพี่เวลาปกติพี่ใช้อ่ะพี่แก้ปัญหายังไงอะพี่
ก็คือถ้าเราได้แช่ข้าวราดข้าวไปแล้วด้วยน้ำยานิสกิก็คือแบบช่วงที่ว่า ฝนตกอ่ะคือเราสบายใจ
อืม อ
คือืนิสกิอ่ะเขามีภูมิต้านทานให้กับข้าวเพื่อจะ
ม
ดีดตัวเองขึ้นเนื้อน้ำได้
อืมมีพบปัญหาพวกวัชพืชหรือพวกข้าวดีดยังไงบ้างพี่
วัชพืชก็เป็นเพือกหญ้าข้าวนก
อืม
หญ้าข้าวนกมั่งอะไรมั่งเพือกหญ้าพุ่มพวงเงี้ย
โห ค่ะ
พอถ้าเกิดเราใช้ตัวเนี้ย นิสกิแช่ข้าวขึ้นมาปุ๊บ หญ้าข้าวนกไม่ทัน
อืม
ข้าวเราจะนี่น้ำขึ้นมาไวกว่า
อืมก็คือสู้สู้น้ำเลยอืม
อ่า
ถือว่าราคาข้าวตอนเนี้ยพี่
อ่า
โอเคขึ้นเลยใช่ไหม
ก็คือหนึ่งถ้าเราใช้ยาตัวเนี้ย เอาไปทำข้าวใต้น้ำ
ค่ะ
ภายประมาณสามวัน
อืม
เราเอาน้ำใส่ พอเอาน้ำใส่เรื่องขุมเปียกขุมค่ามันประหยัดอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ
ถ้าเกิดใครทำนาถึงกับสามสิบไร่
อืม อ่ะ
เราลองคิดดูว่านาสามสิบไร่ ใช้ยาคุมเท่าไหร่
อืม
ทีเนี้ยข้าวราคาถูกปุ๊บเนี่ยถ้าเราไม่ได้ขุมเปียกขุมค่า
อ่ะ
เรารวบน้ำเลยทีเนี้ยเราแช่ยาตัวนี้ไป หนึ่งข้าวอ่ะข้าวไม่เป็นไร
อ่าข้าวไม่เป็นไร
จมน้ำไม่เป็นไรที่ลุ่มที่ดอนเราสามารถใส่น้ำได้เลย
โอ้
แล้วประหยัดต้นทุนการฉีดยาคุมเปียกคุมค่าได้เลย
โห
แล้วมันนึ่งคือ มันตอบโจทย์ได้ดีกับราคาข้าวตอนเนี้ย
อ่า ถือว่าครบองค์ประชุมเลยนะตอนเนี้ยคือทุกอย่างตอบโจทย์หมด
ใช่ ได้เพราะว่าราคาข้าว
อืม
เรากำหนดไม่ได้
อ่าใช่
แต่ ต้นทุนที่เราลงทุนเนี่ยเราสามารถกำหนดได้
อ่าด้วยใช่
เออ เราจะทำอะไรที่ว่าคือไม่เกินกำลังเรา
อืม
แล้วถ้าเกิดเราประหยัดต้นทุนอะไรได้ เราก็จะประหยัดตรงนั้นใช่
เราก็อยากจะ save ตรงนั้นด้วยด้วยใช่ไหมอืม
มัน นอแรง
อืม
ข้าวตัวไว
ค่ะ
ก็ข้าวดีก็ลดลง
ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมีแนะนำวิธีการใช้ตัวมิซากิกัน
ก็วันนี้นะ ผมก็จะมาแนะนำ การทำแช่ข้าวของมิซากิคือจะมีสองรูปแบบคือหนึ่งคือ เราแช่น้ำไปแล้วเมื่อคืนแล้วก็วันนี้เราก็จะให้น้ำก็คือจะผสมยามิซากิ ใส่ถังแล้วก็เอามาราดข้าวหรือใครสะดวกที่จะ เอามิซากิใส่ถังน้ำ ตัวนี้แล้วก็จุ่มยกขึ้นได้มันมีสองวิธีก็เดี๋ยวให้น้องผสมยาแล้วก็เป็นคนทำให้ ทุกคนดูว่าวิธีทำจะเป็นยังไง ลองดูกันอ่าก็นี่น้ำสี่สิบลิตรถ้าเกิดเราเอาไปราดข้าวกระสอบละ สิบลิตร ใส่ยาตัวนี้ก็กระสอบละยี่สิบห้าซีซีน้ำในนี้เราใส่ไปร้อยซีซีเท่ากับได้สี่กระสอบ อ่าก็ตอนนี้ก็จะเอาน้ำน้ำมาใส่ ราดข้าว ที่เราผสมยามิสกิไว้ ก็ประมาณ สี่กระสอบที่เราได้เตรียมน้ำไว้ สี่สิบลิตรใส่ ยาไปหนึ่งร้อยซีซี นี่มันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ เราเอามาราด ราดให้ทั่ว เพราะว่าเดี๋ยวข้าวจะได้งอกเสมอ
นี่แค่สีก็ได้สิบแล้วนะ
อืม อันนี้เดี๋ยวก็จะมีวิธีหนึ่งคือ มัดปากแล้วก็เอาไปจุ่มในยามิสกิที่เราเตรียมไว้ ก็วิธีนี้ก็เราก็เตรียมน้ำแล้วก็เอายามิสกิ ใส่ไปเจ็ดสิบห้าซีซีจะ จุ่มข้าวสามลูก นี่คือเป็นวิธีจุ่มอีกวิธีหนึ่ง อันนี้เราก็เตรียมน้ำไปแล้วแล้วก็จะใส่ตัวยาไป พอใส่ตัวยาไปแล้วก็คนให้ตัวยาแตกเราคนตัวยาให้แตก เพื่อจะให้ตัวยามันทั่วในอ่างนี้ แล้วพอเสร็จสับแล้วก็ เราสามารถจุ่มข้าวลงไปได้เลย ทีละลูก พอจุ่มแล้วก็ถ้าเกิดมันนั้นเราก็พลิกให้มันทั่ว แล้วทิ้งไว้สักพักหนึ่ง พอนั้นเราก็สามารถเอาขึ้นได้เลย เน้นย้ำนะครับพยายามให้มันทั่วพอเวลาเราเอาไปใช้มันจะได้ งอกเสมอ แล้วเราจะเห็นประสิทธิภาพของยา อันนี้เราก็ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ บ่มต่อไว้คืนหนึ่ง แต่เช้าเราก็เอาไปลงแปลง สามารถไปหว่านได้
โอเคพี่ไก่เดี๋ยวเราจะเริ่มการหว่านข้าวกันเลยแล้วกันนะเดี๋ยวก่อนอื่นก่อนจะถึงการหว่านข้าวนะคะเราจะมาดูความแตกต่างระหว่างกระสอบที่ใช้มิซากิกับกระสอบที่ไม่ใช้มิซากิกันเลยพี่
อ่า ใช่ อ่า ก็อันนี้ไม่ได้ใช้
อันนี้ไม่ได้ใช้อันนี้คืออันนี้ใช้มิซากิเนาะพี่
อ่า อ่า
อันนี้สำหรับพี่แตกต่างกันยังไงบ้างพี่
ก็คือ ก็นออันนี้ก็จะแหล่งกว่ายาวกว่า
อ่า อ่า
แต่อันนี้ไม่ได้ใช้ก็คือจะสั้นฝ้าแล้วก็มีแค่เพียงแววๆอันนี้พร้อมที่ว่า
อืม ก็คือแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะพี่
อ่า ใช่ใช่
โดยปกติกันก็คือจากที่การแช่ข้าวมาแช่มิซากิมาเรียบร้อยแล้วเนาะ
ใช่
อันนี้ก็คือจะเริ่มหว่าน หว่านข้าวกันนะอันนี้จะเป็นเทคนิคของ แช่ข้าว สองถึงสาม วันแล้วจะดึงน้ำเข้า
ใช่
นะพี่เนาะอันนี้เราจะขังน้ำไว้ในระยะยาวเลยก็คือ
ใช่
สองถึงสาม วันเอาน้ำเข้า
อ่า
ท่วมยอด
ใช่
อันนี้ยาวได้ถึง ยี่สิบ วันเลยใช่ไหมพี่ไก่
ก็ยันเราใส่ปุ๋ยจนข้าวแตกต่อ
อืมอันนี้ได้ถึงระยะยาวจนถึงยี่สิบวันจนข้าวแตกกอได้เลย
อ่า
อันนี้เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะคะ
อ่า
เดี๋ยวดูเลยอยากให้พี่ไก่แนะนำแบบโดยตรงหน่อยว่าพี่ไก่เราจะเอาแป้งเนี้ยใช้เทคนิคพี่อ่ะพี่ใช้ยังไงบ้าง
ก็คือถ้าวันนี้เราหว่าน
อ่า
พรุ่งนี้เราฉีดคุมเลน
ค่ะ
พอฉีดคุมเลนไปได้ประมาณสัก สามวัน
อืม
สี่วันแล้วก็น้ำใส่ได้เลย
อ๋อ
ก็อัดน้ำใส่เหมือนกับแปลงแรก
อืม
จนข้าวแตกกอใส่ปุ๋ยเทียวแรกไป
อ๋อก็ถือว่าได้ระยะยาวเหมือนกัน
อ่า ก็คือน้ำรักษาระดับน้ำคือปัจจัยใหญ่เลยรักษาระดับน้ำให้
อืม
ให้อยู่อย่างเงี้ย
ก็ถือว่าฝนตกอย่างเงี้ยเราไม่ต้องเป็นห่วงหรอกว่า
ไม่ต้องกลัว ใช่
จะเน่าจะเสียอะไรหรือเปล่า
อ่า ก็ ที่ทำมามันก็ มันมันจะมันก็จะเป็นสภาพแบบเนี้ยถ้าเวลาฝนตกมาหรืออะไรมาก็เท่ากับเราไม่ต้องไปเสียหายกับในแอ่งหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ
อ่า
อืม โอเค
มีน้ำท่วมด้วย
พี่อาร์ม รบกวน
อ๋อ
แนะนำตัวโพลาเคิลให้ให้รู้จักกันหน่อยว่าโพลาเคิลเป็นยังไงบ้างพี่
อ๋อครับผมนะครับก็สวัสดีครับชื่ออาร์มครับ อาร์มมากับตาลนะ แต่ตาลอาจจะ
อากัปตันอยู่นี่
ตาลอาจจะเต้นไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็สวัสดีครับพี่ไก่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ในส่วนของแปลงนี้เนาะ
ค่ะ
วันนี้เราคุยเรื่องมิซากิ
ใช่
อ่าใช่พี่
มิซากิเนี่ยหลักๆคือมันสู้น้ำได้อยู่แล้ว
อืม
นะครับสู้น้ำลดต้นทุนเพิ่ม
อ่า
อ่า
ผลผลิต
อ่า
แต่คราวนี้ประเด็นคือวิธีการใช้มิซากิอะครับพี่
อืม
เราต้องเอาน้ำท่วม
ใช่
อืม
ใช่ไหมครับเพื่อควบคุมทั้งข้าวดีด
ค่ะ
ทั้งพวกวัชพืชใบแคบเช่นอ่าหญ้าข้าวนก
ใช่ ยาขนกยาพุ่มพวง
อ่า พุ่มพวงหางหมาอะไรก็ว่าไปพวกนี้พออยู่ใต้น้ำเนี่ย
อ่า
มันจะมันจะสู้ไม่ได้แล้วแต่ข้าวเราที่ใช้มิซากิเนี่ยมันจะสู้ได้
เกิดไม่ได้
อืม
คราวนี้ประเด็นเนี่ย มันจะมีวัชพืชอยู่อย่างหนึ่งครับ
อ่ะ
ที่มันสามารถโตใต้น้ำได้
เริ่มมีปัญหาละ
บอล
อ่านะครับไอเวลาที่พวกนักวิชาการเราเรียกกันเราก็เรียกว่าอ่าวัชพืชใบกว้าง
อืม
อ่าใบกว้างก็เป็นพวกผักพริกผักปอด
อ่า
รวมถึงพวกกก
อืม
อืม
นะครับหนวดปลาดุก ซึ่งวันนี้ของของตาพาทิตเราเนี่ยมันจะมียาที่พิเศษอยู่ตัวหนึ่ง ที่บอกว่าเรามีอยู่เจ้าเดียวในประเทศไทยเลยชื่อโพลาเคิลครับเป็นสารสามัญที่ชื่อว่าไพลาโคนิล
อืม
ถูก
อืมอืม
ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวอันดับหนึ่งขายดีที่สุดในญี่ปุ่นเลยเพราะ
อืม
อืม
ในญี่ปุ่นส่วนใหญ่เป็นนาดำ
อืม
อ่า
นาดำคือเอาน้ำขังเหมือนกันแต่ว่า
ใช่
หญ้าใต้น้ำเนี่ยมันงอกได้เขาใช้ตัวโพลาเคิลเนี่ยแหละครับกำจัด
อืม
คราวนี้วิธีการก็น่าจะต่อยอดจากของพี่ไก่หน่อยนึงตรงที่ว่าพี่ไก่ ใช้มิสกิราดข้าวหว่านเสร็จปุ๊บแล้วก็ฉีดคุมเลน
อ่า ใช่
อ่า
หลักๆก็เพชรที่ลาคอ
อ่า
อ่า ของเราเนี่ยจะเติมตัวโพลาเคิลเข้าไปด้วย
อืม
อืม
นะครับโพลาเคิลก็คือเราใช้อัตราประมาณหนึ่งร้อยซีซีต่อไร่
อืม
วิธีการคือณวันนี้อย่างยิ่งโดยเฉพาะแถวสุพรรณบ้านเราเนี่ยนะครับ
อ่า
สักสองสามวันเนี่ยที่พื้นนาเนี่ยนะครับมันจะขึ้นเป็นเขียวเป็นพรมเลยครับโดยเฉพาะพวกผักปอด
ผักปอดมา
พวกกกเนี่ยครับหนวดหนวด อ่าต้องบอกว่าหลักๆกับกกผักปอดจะขึ้นเยอะเลย
อืม โห
นะครับ
ยากมากปัญหาหลักเลย
อ่าคราวนี้พอเราใช้สารคุมเลนทั่วๆไปเนี่ยมันฉีดแล้วมันไม่ตายครับ
อืม
อืม
แต่ว่าตัวโพลาเคิลเนี่ยมันออกแบบมาเป็นพิเศษ
อื
อืม
สำหรับมาฆ่าพวกนี้เลย
ม
อืม
ดังนั้นเนี่ยสองวันสามวันหลังหว่านพอมันขึ้นมาเป็นพรมปุ๊บเนี่ยพี่ใช้ยาคุมเลนอยู่แล้วพี่บวกตัวโพลาเคิลเข้าไปเนี่ยพอฉีดปุ๊บเช้าฉีด บ่ายมาดูเนี่ยมันจะไหม้เลย
ได้ความรู้ใหม่ด้วยแนะนำใหม่ๆด้วยผลิตภัณฑ์ใหม่อีกอันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่อาร์มก่อนแล้วกันเนาะพี่อาร์มขอบคุณมากเลยค่ะพี่
ได้ครับ ได้ครับครับเดี๋ยวขออนุญาตไปทำงานต่อครับสวัสดีครับพี่ไก่ครับ
ครับ
อ้าวไปไหนแล้วเมื่อกี้ลูกลูกน้อง
สวัสดีครับ หนีไปไหนแล้ว
อยู่นู่นแล้ว
โอ้โหไปไปเจอกันครับเจอกันครับเจอ
โอเคพี่ขอบคุณมากค่ะ
ครับครับ
ยังไง อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่
อ่ะ
ดูได้ยินมาช่วงเนี้ยมีพบปัญหายังไงบ้างพี่
ก็คือ
พวกอะไรแบบกวนใจบ้างไหมเนี่ยนั่นน่ะที่เดินอยู่นั่นน่ะ
คือถ้าเกิดเราว่าเนี้ยนะช่วงเนี้ยเจอฝนใช่ป่ะพอเจอฝนปุ๊บเนี่ยน้ำนาเราไม่เสมอมีแอ่งมีอะไรอ่ะอาจจะมีนกเป็ด
อืม อ่ะ
ถ้ามันมีนกเป็ดเราสามารถจุดตะเกียงไล่ได้
อ๋อจุดตะเกียง
แต่บางคนเขาไม่รู้เขาก็เหมือนแบบข้าวในแอ่งไม่ขึ้น
อืม
แต่เขาไม่ได้ได้เอามานกนกเป็ดต้องดูกลางคืน
ไม่ได้รู้ว่ามีนก อืม
เพราะกลางวันเขาไม่มาหรอก
อ่า
เขาจะมาช่วงกลางคืนเขาจะมาลงแล้วเขาจะแทรกข้าวในแอ่งนั้นหมดเลย
อ๋อ
แล้วก็เป็นเหมือนแบบว่า ก็ถ้าเกิดไม่สังเกตเราก็ไม่รู้ว่าข้าวมันเป็นอะไรถึงได้ให้ไปในแอ่งนั้นคือโดนนกเป็ดจ้องคือห้อย
อืม อ๋ออ๋อมีหอยด้วยหอยหอยคือปัญหาด้วย
ใช่ตอนเวลาเรา ตอนเวลาเราที่คุมเปียกเนี่ยให้เรายดอาบาน้ำไส้เหมือนแบบว่า
อาบาไปก่อน
ใส่สักสามสิบห้าสิบยี่สิบต้นใบเพราะว่าหน้าเราไม่เสมอตรงนั้นที่มีแอ่งมีอะไรอาจจะช่วยได้
อืม ค่ะ
อ่า
อืม
นั่นแหละ
อ๋อก็ถือว่าหลักๆคือมีหอยกับ
ใช่
อะไรนะนกนก
นกเป็ด
นกเป็ด
อ่า
ซึ่งมันจะมาจากตอนกลางคืน
อ่า
ใช้วิธีกำจัดได้ก็คือป้อง กำจัดป้องกันดีกว่าป้องกันก็คือจุดตะเกียง
อ่าป้องกัน จุดตะเกียงไล่นกเป็ดอ่าแล้วซ่องก็คือถ้าเกิดกลัวห้อยกินก็เอาอาบามาผสมตอนที่เราฉีดขุมเปียก
ตอนกลางคืนอืม อาบา อืม
พอหลานั้นแล้วเราจะได้ไม่ต้องเสียโอกาส
อ่าใช่
เมื่อเราจ้างเลยจ้างเขาแล้วจ้างเขาแล้วเราก็ไม่ต้องมาจ้างเขายศอีกทีคือก็บวกไปกับขุมเปียกได้
อืม อืม
แล้วตรงไหนที่ดอนดอนพอกลางวันอย่างเงี้ย ต้องเสี่ยงกับนกพิราบอีก
อ่ะมีนกพิราบอีกเดี๋ยวนะ
อ่า
มาสองแล้วมีอีกหนึ่งอีกอ่ะนกพิราบอีก
อ่า นกพิราบอีกถ้าเกิดนกพิราบลงเนี่ยเขาลงสามสิบสี่สิบตัวชาวนารู้ดี อย่างกับเป็ดได้ทุ่งเลยลงดำปี้เลยถ้าไม่ถ้าไม่คอยไล่ถ้าไม่คอยดูอ่ะ
แล้วแล้ว แล้วจะทำยังไงเดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้นกพิราบเนี่ย
อ่ะมันก็ต้องมันมันมาดูมัน บางพื้นที่อ่านั่นแหละ
มาไล่มามาไล่มาส่งเสียงให้มันออกไปหน่อยเนาะ
อ่านั่นแหละบางบางนั้นก็เคาะปี๊บมั่งอะไรมั่งแล้วแต่แล้วแต่บางพื้นที่
อืม
อ่า
อ๋อ
<laughs> มันมีหลายปัญหา
ถือถือว่านี่แค่ระยะพื้นต้นพื้นพื้นฐานนะ
อ่าอ่าอ่า
ก็ยังมีปัญหากวนใจอยู่ไม่ใช่น้อยเลย
ใช่ นั่นแหละ อ่า
เอ้า อะไรอีกเนี่ย มาทำไมเนี่ย มาทำไมอ่ะ มาทำไมอ่ะ เอา ไปกันเถอะเราไปกันดีกว่าพี่ไก่ คืออะไร อันนี้แอบยิ้มแอบแบบไคลแม็กตกใจเหมือนกันใช่ไหมพี่ไก่อันนี้จากความ
อ่า
รู้สึกจากพี่ไก่จริงๆเลยพี่ไก่หนูว่า
อืม แต่มันมีมันมีอยู่แปลงหนึ่งที่ ที่พี่ว่ามันวิเศษอะคือเราว่านแล้วไม่ต้องปล่อยน้ำ
อ่า ค่ะ
นั่นคือวิเศษ
ไอแปลงแรกไอแปลงแรกที่เรามาใช่ไหม
วิเศษตอน อ่า วิเศษตอนที่ว่า มันอาจจะนึ่งเดียวถ้าเกิดใครไปเอาไปทำ
ค่ะ
มันไม่มีใครทำหรอก แช่น้ำยามิสกิแล้วก็ว่านไม่ต้องเปิดน้ำ
หวานเลยอืม
ไอ้ยังข้าวใต้น้ำนะพี่ทำมาแล้วสี่นาห้านาพี่ผ่านมาแล้ว
อืม
แล้วตอนนี้ในโลกโซเชียลเนี่ยเขาก็ดูกันแล้วก็เขาก็เอาไปทำกัน
ค่ะ
ทุกพื้นที่ตอนนี้นะมาประหยัดต้นทุน
อืม
แต่ที่มีที่ว่ามันมีอยู่หนึ่งเดียวคือ ข้าวที่ว่านแล้วไม่ปล่อยน้ำแล้วมันมีข้าวขึ้นแช่น้ำยามิสกิไป ก็ไม่ วันนี้พอมามาเห็นวันนี้ก็ยังงง
ว่ามันเป็นไปได้ยังไงใช่ไหม
เพราะว่าวันนั้นนะ วันนั้นนะที่มาดูอะเมื่อจะประมาณเจ็ดวัน
ใช่ค่ะ
ก็ยังไม่มีนอยังยังไม่ยังยังไม่เนื้อน้ำขึ้นมา
ใช่หน่อมันยังเหมือนยังอั้น เหมือนหน่อมันอั้นอยู่ด้วย
อ่าแต่ทีเนี้ยพอมาวันนี้ผ่านไปได้ยี่สิบเจ็ดวัน มันวิเศษก็คือมีอยู่แปลงหนึ่งที่ว่าชอบ
อืมชอบ
ไม่ต้องปล่อยน้ำ
ใช่น้ำขังตลอดตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้
อ่า
ยังไงก็วันนี้ขอบคุณมากเลยพี่ไก่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขับรถดีๆนะพี่ไก่ เหนื่อยวะ
เจ๊
ว่า
เห็นอะไรไหมนุ่น วันนี้เรามาทำงานนะ กว่าจะได้คิวได้อะไรพี่ไก่มาเนี่ย
ว่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
แต่ว่า เจ๊เห็นอะไรไหม
เห็นเห็น
สองตัวนั้นเรามาทำงานแต่สองตัวนั้นมาทำทรงว่ะเจ๊
ไม่นานละ
จัดการ
กูมาทำงานไม่ได้มาเล่นไอ้